คุณคิดว่าการซื้อขายอวัยวะอย่างเสรีควรถูกหรือผิดกฎหมายครับ
ผิดกฎหมายนะคะ คือการขายอวัยวะเนี่ยไม่ควรที่จะถูกกฎหมาย เพราะว่า มันเป็นอวัยวะในทางร่างกายของเราแบบใน body ของเรา
ต่อวันเนี่ยมีคนเสียชีวิต มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต เพราะว่าคนที่บริจาคอวัยวะต่อวันเนี่ยไม่เพียงพอ ก็เลยทำให้เกิดตลาดมืดของบางคนก็เลยต้องซื้อขายอวัยวะ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเมอรี่มองว่าไม่ควรถูกกฎหมาย ก็จะต้องมีคนหลาย ๆ คนนะครับที่ต้องเสียชีวิตเมอรี่โอเคกับตรงนี้ไหมที่คนจะต้องเสียชีวิต เพราะว่าเขาหาอวัยวะมาไม่ได้
ไม่โอเคนะคะ แต่ก็ไม่สนับไม่สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายอยู่ดี เพราะว่า ก็อย่างที่ว่าร่างกายนะคะ มันไม่ใช่แบบหาซื้อได้กันทั่วไป แต่ว่าถ้าแบบอ่าในกรณีที่เป็นแบบเออญาติเราอะไรอย่างนี้แบบว่าไม่มี เอ่อร่างกายที่แบบว่าเขาบริจาคมาให้ แล้วเราก็ทำให้ญาติเอ่อ ญาติเราเสียอะไรอย่างนี้มันก็
ถ้าสมมุติว่าเมอรี่ตอนเนี้ยจะต้องใช้อวัยวะ และมีคนที่เขาพร้อมเขาบอกว่าโอเคเขาพร้อมที่จะขายให้ เมอรี่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะฮะว่าควรผิดกฎหมายเมอรี่ก็ยอมที่จะไม่ได้อวัยวะมา อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับเมอรี่ครับ คุณเหรอครับมองว่ายังไงครับ มองว่าการซื้อขายอวัยวะควรที่จะถูกหรือผิดกฎหมายนะฮะเราควรที่จะเคารพการตัดสินใจของคนที่อยากจะขาย หรือว่าเราควรที่จะสงวนเอาไว้ครับผม